สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube นะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักตัวใหญ่นะครับเข้าใหม่นะครับ พามาชมกันนะครับ วันนี้เป็น KOMATSU นะครับ ดับเบิลยู เอ สามสองศูนย์ รุ่น ห้า นะครับ สภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับเริ่มจากรีวิวตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ครับเครื่องยนต์แน่นอน หก สูบเทอร์โบนะครับ ปิดไปครับแต่งสีนะครับ ตัวนี้แต่งสีด้านหลังนะครับ เวทเวทถ่วงหลังนี่นะครับ ก็พ่นสีมาใหม่นะครับ ตามตัวเดิมนะครับ ก็สีตอนหลังมันถลอกมานิดนึงนะครับตัวถังเฟรมเดิมนะครับ เครื่องยนต์ไม่ได้ทำนะครับ เดิมๆ หกสูบนะครับนี่สภาพสวยนะครับ ก็เป็นรถตักขนาด สามคิวนะครับอ่าเป็นรุ่น ห้า KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามสองศูนย์ รุ่น ห้า นะครับ ขนาดยางก็ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับ นี่ครับ สภาพเดิมๆนะครับ มีแต่งสีตรงเอ่อผมพ่นใหม่ตรงปลายบุ้งกีนี่นะครับ หน้ากระหลังนะครับ นี่เพื่อความสวยงามนะครับ นี่ยางโยโกฮาม่านะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ รถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับ ภายในนะครับ มีแอร์เรียบร้อยเลยนะครับ control คู่น้ำมันนะครับ ระบบเกียร์เดินหน้าสี่ถอยหลังสี่นะครับ มีตาชั่งเรียบร้อยเลย ตัวนี้มีตาชั่งด้วยนะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจรถตักขนาดประมาณ สามคิวก็สอบถามต้อมได้นะครับ เบอร์นี้เลย ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ